ผมถามผ้าขาวม้านี่ใครอยากใส่บ้างเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรใหม่ เด็กๆภาควิชา แฟชั่นดีไซน์ textile ตามมหาวิทยาลัยทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนี้เขาศึกษากันหมดมีงานให้ทำมีวิทยานิพนธ์มีการค้นคว้ามีโปรเจกต์โอ้เด็กก็ทำวิสวยเอามาขายจริงก็มีเยอะแยะ อันนี้มึงประหนึ่งว่ามึงแบบขี้เสร็จแล้วมึงก็พันคอเดินออกมาจากส้วมอ่ะลุงจริงๆดูดิ ฮะ ตรงไหนที่เรียกว่า taste ตรงไหนที่เรียกว่า style คนดัดจริตเนี่ย เอาแค่นี้ก่อน ยังไม่พูดว่าสีมันไปได้ไหมเอาวิธีแค่มึงพันเนี่ยเหมือนมึงเพิ่งขี้แล้วลุกออกมา เนี่ย แล้วก็ละเมอเพ้อพบเอ่ยเนี่ยเราไปมิลานเนี่ยคนผู้คนพูดถึงผ้าขาวม้าถามจริงๆ ทีนี้ก็ซัวเถาเหมือนกัน อีฝ่ายหญิงก็เอาตังเกียอีหานี่ก็ออกมาจากมาจากรูตูด เป็ดปักกิ่งซัวเถา เมื่อวาน เนี่ย นะ เสียดายตังค์ ไม่ต้องใส่เลยก็ได้เพราะว่าใส่แล้วมันทำลายว่าโอ้ผ้าขาวม้าไทยแม่งมันก็ ดูไม่มีค่าไม่มีราคา นี่เลยนะดีไซเนอร์ที่แบบ มึงอย่าใส่เลยมึงแต่งชุดฝรั่งปลาด้าไปเลยจะได้เขาจะได้ไม่ถามถึงว่าเออผ้าขาวม้ามันมันเหี้ยอย่างนี้ คำว่าเหี้ยนะไม่ผ้าขาวม้าเหี้ยนะมานุ่งได้เหี้ย เด็กๆก็ทำให้วิธีทำของสารพัดอ่ะมีหมดแล้วกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เขารู้หมดแล้วมึงไม่ใช้เขาไงเขาเลยลาออกไง ยกชุดไง เนี่ยอ่ะทั้งคู่เลยเนี่ย มีตรงไหนเห็นแล้วอยากแหวกดูอยากทำ content commentator มันไม่มี เนี่ยหมดไปหมื่นล้านสองปีอ่ะสองหมื่นล้านอ่ะ ที่นั่งแงะผมแงะงบอยู่เนี่ย นี่แหละก็ไม่มีการวัดผลไงก็จะพูดแต่ว่าอ๋อเนี่ย ออกสู่สายตาชาวโลกได้รับความนิยมมากมันคือจับต้องไม่ได้ว่ากี่บาทกี่สตางค์ และที่สำคัญอีสองตัวเนี่ยแม่งหายใจเข้าหายใจออกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไงคือซอฟต์พาวเวอร์จนกระทั่งมันอะไรกันนักหนาเอะอะไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ควายก็ซอฟต์พาวเวอร์ ไม่มีอย่างอื่นทำไง